ถึงแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็น โรคซึมเศร้า ถ้าย้อนกลับไปช่วงเวลาตอนนั้นก็ เกือบประมาณสัก3 ปีได้แล้ว ทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจาก เรา คบกับแฟนคนหนึ่ง มาได้3 ปีแล้ว วันที่เราเลิกกันวันนั้นมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า เหมือนอะไรในร่างกายของเราอ่ะมันหล่น ออกไปจากร่างกายหมดเลย คือมันรู้สึกแบบ เหมือนชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรารักแฟนคนนี้มาก ความรู้สึกของเรามันเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ มันรู้สึกว่า แบบชีวิตมันเปลี่ยนไปอ่ะ คือปกติเราตื่นมาทุกเช้าเราจะต้องเห็นข้อความของแฟนเราทักมาหรือว่าเขามาหาเราที่บ้านอะไรเงี้ย พออะไรที่มันไม่เหมือนเดิมปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ตัวคนเดียว
ฮัลโหล ถึงแล้วเหรอ
เพราะด้วยสาเหตุที่เราคิดอย่างนี้เพราะว่าปกติแล้วเราไม่ค่อยสนิทกับที่บ้าน ที่บ้านจะเป็นอารมณ์แบบ ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย ไม่ค่อยคุยเรื่องส่วนตัวกันเท่าไหร่ แล้ว คือเราก็ไม่ได้อยู่กับแม่ด้วย ส่วนพ่อเราก็เสียไปแล้ว ก็คือครอบครัวเราก็คือสรุปง่ายๆก็คือเวลามีเรื่องอะไรที่มัน อยู่ภายในใจหรืออะไรเงี้ย ก็ไม่สามารถเอามาเล่า เอามาแชร์กันได้อะไรเงี้ย มันทำให้เรา เก็บความรู้สึกที่ไม่ดีเอาไว้คนเดียวมาตลอด ตอนที่เรารู้สึกว่า เราไม่ไหวแล้วเราต้องไปหาหมอมันก็คือมีอยู่วันหนึ่งเรากลับมาจากวิไลคือตอนอยู่วิไลเราปกติมากเลยนะแต่พอกลับมาถึงบ้านแล้วเหมือน เราเข้ามาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมของเราอ่ะมันเป็นห้องมืดๆที่รู้สึกว่า มันเป็นห้องเหมือนแบบอารมณ์เหมือนหลุมดำอ่ะพอเข้าไปปุ๊บเราไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอ่ะ ในหัวมันจะคิดเรื่อง นู้นเรื่องนี้วนไปหมดพอคิดไปปุ๊บมันก็ยิ่งคิดยิ่งแย่ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่มีค่าเลย เกิดมาทำไมอะไรเงี้ยมันจะชอบตั้งคำถามว่าเกิดมาทำไมอยู่ทำไม เราใช้ ชีวิตอยู่เพื่ออะไรทุกวันนี้อะไรเงี้ยพอเราคิดไปคิดมา เราจะรู้สึกตรงแบบหัวใจอะของเรามันจะเจ็บปวดมากมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเจ็บปวดอะเหมือนคนอกหัก แบบอกหักทุกวันอะแต่มันไม่ใช่ความรู้สึกแบบอกหักนะมันเป็นความรู้สึกแบบเจ็บหัวใจเจ็บมากๆทรมานร้องไห้จนแบบว่า ปวดหัวไมเกรนขึ้นอะ จนตอนนั้นเราตัดสินใจว่า ไม่อยากเจ็บแบบนี้แล้วแบบมันห้ามตัวเองไม่ได้เราก็เลยไป เปิดลิ้นชักตัวเองออกมาเราเป็นคนแต่งหน้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยเลยจะมีมีดโกนกันคิ้วอยู่ในลิ้นชัก เราก็เลย หยิบออกมา วินาทีนั้นอะคือมันไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ก็คือคิดแค่ว่าแม่งต้องทำให้ตัวเองเจ็บ เราก็กรีด เอามีดโกนอะกรีดแบบแนวยาวอะตั้งแต่หัวเข่าอะขึ้นมาจนแบบว่าขาอ่อนอะไรเงี้ยจนแบบเป็นเลือดแบบ เลือดแบบเต็มที่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตอนนั้นก็คือ ถามว่ามีสติไหมก็ยังกรีดอยู่จนรู้สึกเหมือนร่างกายเราอะจากที่โฟกัสว่าเจ็บตรงหัวใจเจ็บตรงความรู้สึกเนี้ยมันก็เปลี่ยนมาเจ็บตรงแผลเราแทน ตอนนั้นอะเราก็เลยเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยเราไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไปหาหมอเขาก็คุยเว้ยแบบว่าเขาก็ให้เราอธิบายว่าเราเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย จนเราได้ไปรู้กับหมออีกทีนึงว่ามันไม่ใช่เรื่อง เกี่ยวกับแฟนเก่าด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัวเราด้วยที่เราไม่ยอมเปิดใจคุยอะไรหลายๆอย่างกับ ครอบครัว หมอก็เลยบอกว่าให้ลองหาอะไรทำใหม่ๆก็เขาก็ถามเลยว่าเราอ่ะจะกินยาหรือว่าจะฉีดยาอะไรเงี้ยคือตอนนั้นอะเหมือนชีวิตเราแบบไม่รู้จะทำไงแล้วหมอบอกว่าอะไรดีก็ทำเราก็เลยไปฉีดยาเขาก็จะฉีดแล้วเราก็จะหลับไปเลยแล้วมันก็จะหายแบบเหมือนได้รีสตาร์ทความรู้สึกตัวเองตอนตื่นมาอะไรเงี้ย แล้วพอกลับมาจากไปหาหมอมันก็ ไม่ได้ดีขึ้นขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็กลับมาก็ถามว่ามีทำร้ายตัวเองอีกไหมก็ มี แบบแทบจะทำทุกที่ในร่างกายเลยนะแบบแขนขาอะไรเงี้ย มีถึงขั้นที่แบบว่าเป็นหน้าตัวเองแบบว่าเอามากรีดหน้าตัวเองก็มีอะไรเงี้ย เราเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นโรคซึมเศร้าเลยเว้ยว่าทำไมถึง ต้องทำร้ายตัวเองอย่างเราอะเข้าใจเลยว่าคนที่ทำร้ายตัวเองอะเพราะว่า เขารู้สึก เจ็บปวดอยู่ข้างในอะ มันเป็นความรู้สึกที่ เอายากินก็ไม่หายทายาก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่หายอะไรเงี้ยเขาอยากจะระบายความรู้สึกนั้นออกมาโดยการที่ให้มันแบบว่าเจ็บตรงอื่นอะไรเงี้ยของเราก็เลยเลือกที่จะทำร้ายตัวเอง จนกระทั่ง ดีขึ้นตอนช่วงที่เราได้รู้จักแฟนเราคนปัจจุบัน ตอนแรกอะตอนนั้นเราก็ดีแล้วเว้ยอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปรู้จักผู้ชายคนหนึ่งมาจากคลับเฮาส์ แม่งชีวิตแม่งจากตอนแรกเริ่มดีแล้วมาพังเพราะผู้ชายในคลับเฮาส์คนนี้เรารู้จักเขาแล้วคุยกันแล้วตอนนั้นอะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองอยากทำอะไรใหม่ๆโดยการที่คบกับผู้ชายคนนี้โดยการที่คุยกันแค่ในคลับเฮาส์ไม่ถึงเดือนเว้ยอะไรเงี้ย แล้วเหมือนเขาก็มาหาเราแล้วเขาก็ ฝืนใจเราอะไรเงี้ยนะ จะข่มขืนเราอะไรเงี้ยหนูความรู้สึกตอนนั้นคือแย่มากอะพอผ่านคืนนั้นไปก็คือแบบ จากที่เราเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วใช่ปะ เราก็รู้อีกว่าเราได้แถมมาอีกโรคนึงก็คือ panic กับการ มีเซ็ก ซึ่งมันก็ยังส่งผลมาถึงจนปัจจุบันนี้แต่ก็เบาลงแล้วอะไรเงี้ยคือเราก็ หลังจากเลิกกับผู้ชายคนนั้นอะก็กลับมาแย่อีกครั้งหนึ่งโดยการที่ เราอยู่ในห้องคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะการอยู่ในห้องคนเดียวจากโรคซึมเศร้าใช่ไหมมันคิดอะไรวนไปเรื่อยอยู่แล้วอะแล้วพอเราวนมาเจอเรื่องที่แบบกับผู้ชายคนนี้ปุ๊บแล้วเป็นแพนิคเพิ่มขึ้นอีกอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแย่หนักกว่าเดิม เราก็เลยแบบว่าทำไมถึงปล่อยตัวเองแบบ เหลวเป๋วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงยอมมีอะไรกับผู้ชายที่คุยกันไม่ถึงเดือนอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดฆ่าตัวตายอีกครั้งหนึ่งครั้งนั้นเป็นครั้งที่ใหญ่มาก
มีแต่มึงนี่แหละ เถียงสร้างปัญหา โอ้
อย่าสร้างปัญหาได้ไหม ป๊าป๊าเขาพูดอะไรก็หักฟังมั่งสิป๊าเขาก็พูดถูกนี่แต่
เป้กินข้าว
พอเราได้ยินเสียงนั้นเว้ยแบบน้ำตาเราแตกเลยอะเรารู้สึกว่าเชี่ยทำไมเราถึงต้อง ทำแบบนี้อะไรเงี้ยคนที่เรารักอะถึงแม้ว่าเขาไม่เคยคุยกับเราก็จริงอะไรเงี้ยแต่เขาก็คือยังเป็นห่วงเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลย พลิกตัวเองกลับมาใหม่ตั้งแต่ตอนนั้นเลย เริ่มปรับตัวโดยการที่คุยกับครอบครัวมากขึ้นคุยกับยายมากขึ้นแม่เราจากที่แบบว่า ปกติคุยกันจะกัดกันทีนึงอะไรเงี้ยคุยกันไม่เคยแบบดีอะไรเงี้ยจนทุกวันนี้เราคุยกับแม่เราเราสามารถบอกแม่เราได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็ทำไอ้เรื่องแพนิคที่เราเคยเกิดขึ้นก็เริ่มหายจากแฟนคนปัจจุบันเรารู้สึกว่าเนี่ยถ้ามองย้อนกลับไปวันนั้นอะเราเลือกที่จะทิ้งตัวเองลงมาที่หน้าต่างแล้วแขวนคอตายไปอะ เราจะ มีโอกาสได้มาคุยดีกับแม่เราในวันนี้ไหมเรามีโอกาสที่จะได้มาระบายความรู้สึกในใจเราจริงๆกับยายไหม และเราจะได้เจอแฟนเราที่ดีขนาดนี้ไหมอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราผ่านมาได้ก็ ดีมากๆแล้วจนถึงกระทั่งวันนี้แบบว่า ได้เรียนจบอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆแล้วก็อยากจะบอกคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอยู่ว่า แบบไม่ต้องสู้กับอะไรเลยแค่สู้กับความรู้สึกตัวเองได้อะเรา มองเข้าไปในความรู้สึกลึกๆของเราเองได้ว่าเรารู้สึกยังไงแค่นั้นก็โอเคแล้วอะเรารู้สึกว่าทุกคนผ่านไปได้แน่นอน เราไม่อยากพูดนะว่าแบบเราผ่านมาได้แกต้องผ่านได้เว้ยคือการผ่านมาของแต่ละคนมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมองเห็นความรู้สึกตัวเองข้างในจริงๆได้เร็วๆอะไรเงี้ยจะได้รู้ว่าชีวิตเราควรจะเดินหน้าต่อไปยังไง